สิบ ลักษณะนิสัยของผู้นำที่ใครๆต่างเคารพและนับถือ ผู้นำคือผู้ที่คนส่วนใหญ่ยินยอมทำตามคนที่จะเป็นผู้นำที่ดีได้นั้น จะต้องมีทั้งความเก่งความกล้าและความดีเป็นที่ประจักษ์ซึ่งเกิดจากพฤติกรรมที่ทำอย่างต่อเนื่องจนเป็นนิสัย และบ่มเพาะมาอย่างยาวนานจนเกิด เป็นภาวะผู้นำ หนึ่ง ฉลาดเก่งกล้านิสัยเด็ดเดี่ยว และมีความมุ่งมั่น สอง ความเป็นกันเองแม้แต่ในห้องที่เต็มไปด้วยผู้คนผู้นำที่ดีจะทำให้คุณรู้สึกว่า เขากำลังคุยอยู่กับคุณแค่สองคนราวกับว่าคุณเป็นคนสำคัญที่สุดในห้องและจะพูดคุยกับคุณด้วยความเป็นกันเอง เพราะไม่ว่าคนที่ยืนอยู่ข้างหน้าคุณนั้น จะระดับต่ำกว่าแค่ไหนเขาก็เป็นคนที่มีเลือดมีเนื้อ และมีจิตใจเหมือนกัน สาม นิสัยกระตือรือร้นเอาใจใส่ในสิ่งที่ทำและเต็มเปี่ยม ด้วยพลังที่สามารถถ่ายทอดส่งต่อให้คนรอบข้างสัมผัสได้และอยากทำตาม สี่ มีทัศนคติที่ดีผู้นำที่ดีมักมีวิธีคิดและทัศนคติที่ดีด้วย ซึ่งเห็นได้จากความคิดเห็นต่างๆของพวกเขา ซึ่งพวกเขาจะแบ่งปันทัศนคติ และความคิดเห็นดีๆให้แก่ผู้คนทั้งเหล่าผู้บริหารไปจนถึงเหล่าพนักงานพวกเขามักจะแสดงความเป็นมิตรกับทุกๆ รวมทั้งแสดงความยินดีกับคนที่ได้สรรสร้างผลงานดีๆให้กับบริษัทพวกเขาจะไม่ย่อท้อและเชื่อมั่นว่าพวกเขาจะทำให้วันพรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ห้า นิสัยทะเยอทะยานมีความมุ่งมั่นปรารถนาต้องการประสบความสำเร็จ ในชีวิตมีเป้าหมายสูง และคาดหวังผลลัพธ์ที่ดีกว่ามาตรฐานทั่วไป หก เป็นคนเสมอต้นเสมอปลายสำหรับผู้นำที่ดีไม่ว่าจะพบเจอความสำเร็จ หรือความล้มเหลวที่มากเพียงใดพวกเขาต่างก็ยอมรับได้หมด พวกเขาจะไม่คุยโอ้อวดตัวเอง และจะไม่กล่าวว่าร้ายใครให้รู้สึกอับอายพวกเขาเพลิดเพลินกับความสำเร็จ โดยไม่ปล่อยให้มันหลุดมือและพวกเขาสามารถยอมรับกับความล้มเหลว โดยที่ไม่จมปลักอยู่กับมัน พวกเขาเลือกที่จะเรียนรู้จากมันและก้าวเดินไปข้างหน้า เจ็ด นิสัยปรับตัวให้กลับคืนสู่ภาวะปกติที่ดีได้เร็วคนเราเกิดมาไม่สามารถหลีกเลี่ยง ที่จะต้องเผชิญกับความยุ่งยากความลำบากหรือสถานการณ์เลวร้ายที่ไม่พึงประสงค์ในชีวิตแต่เมื่อเผชิญแล้ว จะต้องไม่ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความทุกข์ทรมานไปกับสิ่งเหล่านั้นนานจนเกินไป ท้อแท้ได้แต่ต้องไม่ถอยล้มได้แต่ต้องสามารถลุกขึ้นมาสู้ต่อได้อย่างรวดเร็ว แปด อ่านคนออกเหมือนอ่านหนังสือผู้นำที่ดีจะรู้วิธีอ่านคน เพราะการกระทำมักจะสำคัญกว่าคำพูดเสมอพวกเขาจะสังเกต จากสีหน้าท่าทางและน้ำเสียง ซึ่งสามารถบ่งบอกว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นกับคนของพวกเขาหรือในอีกแง่หนึ่ง ก็คือพวกเขามีความรู้ทางด้านสังคม และความสามารถในการประเมินคนสูง เก้า นิสัยจริงใจเป็นคนที่ตรงไปตรงมาอย่างถูกกาลเทศะเชื่อถือได้ไว้ใจได้ไม่น่าไหว้ หลังหลอก ไม่นินทาว่าร้ายผู้อื่น ทั้งต่อหน้าและลับหลัง สิบ มีพรสวรรค์ผู้นำที่ดีจะไม่โอ้อวดตัวเอง และแสร้งเป็นสิ่งที่ตนไม่ได้เป็นมันไม่จำเป็นเลยสำหรับพวกเขา เพราะว่าพวกเขามีของดีอยู่ในตัวและพวกเขามักแบ่งปันให้คนรอบข้างอยู่แล้ว เลือกทำตามสิ่งที่ดีแล้วนำมาปรับปรุงชีวิตของเราให้ดีขึ้น ขอบคุณที่รับชมจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ